และ
ผมนักเรียนนายร้อยนักกีฬาตมนีชั้นปีสองตอนสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนาหนึ่งเลขที่ยี่สิบสี่ครับ
มายัง การติดต่อสายแพทย์การติดต่อสายแพทย์
ยินดีที่ได้ร่วมงานกันในวันนี้
และทาง หลัก ทางฉุกเฉิน
ผมได้รับคำสั่งมาจากผู้บังคับหมวดให้มาชี้แจงเกี่ยวกับการปฏิบัติ
และอากาศ ทุกทุกหน่วยรักษา
ในการเข้าตีตอนกลางคืน
แนวกำลังพลแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของอัตราจริง รายงานการทราบกำลังพลประจำวันไม่เกินกำหนด
สิ่งแรกที่ต้องทราบก็คือกำลังฝ่ายข้าศึกการประกอบกำลังข้าศึก
การทดแทนกำลังพล
กำลังประมาณหนึ่งหมวด
ตามหลังจากที่หมายได้
ฐานราบประกอบด้วย
การจัดดำเนิน
สองหมู่ปืนเล็กหนึ่งหมู่ปืนกลหนึ่งหมู่ปืนคอหกสิบ
ปฏิบัติ ตามหลัง ห้า เอส การส่งกลับเฉลยศึกโดยใช้วิธีการเดินเท้า
ต่อไปการปฏิบัติที่ผ่านมา
การรวบรวม
ข้าศึกเคลื่อนย้ายมาจาก
เบอร์ของกองร้อย ก่อนยึดที่หมายได้
จากบ้านท่ามะปรางเข้ายึดครองพื้นที่เขาดินเพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูล
บริเวณบ้านหนองสองห้อง พิกัดคิว อาร์ หนึ่งแปดเก้าเก้าแปดห้า
การรุกไปยังบ้านหนองสองห้องของกำลังส่วนใหญ่ต่อไป
หมายยึดที่หมายได้อยู่บริเวณบ้านเขาดินพิกัด
สามที่ตั้งและขีดความสามารถ
คิวอาร์หนึ่งแปดสี่เก้าเก้าห้า
ข้าศึกกำลังบริเวณบ้านเขาดินพิกัด
กิจการพลเรือน ห้ามทำลายเพื่อแลกหรือรื้อถอนทรัพย์สินของราษฎร
คิวอาร์ หนึ่งเก้าศูนย์เก้าห้าเก้าห้า
การอพยพประชาชนห้าม
ถึง คิวอาร์
หลังอพยพประชาชนให้
สองศูนย์เก้าเก้าห้า
ประสานกับเจ้าหน้าที่พลเรือน
สามารถ ทำการรบได้แบบอย่างมีประสิทธิภาพ
เหตุอันจำเป็นต้อง
ขวัญกำลังดี
ละทิ้งทรัพย์สิน
สามารถเพิ่มเติมกำลังจากกองร้อยทหารราบหนึ่งสองห้าภายในหนึ่งชั่วโมง
ของฝ่ายเราด้วยความใดๆก็ตาม ไม่ทำลาย จนไม่สามารถนำมาใช้งานต่อได้เท่านั้นการเข้ามาใช้และการสื่อสารการเดินทาง
สี่หนทางการปฏิบัติของข้าศึก เป็นสิ่งที่เป็นไปได้มากที่สุดข้าศึกสามารถยึดพื้นที่
เมื่อผ่านจุดอตีไปแล้วผบหมู่จะเคลื่อนที่ตามตีกอ
กำลังลาดตระเวนพื้นที่ดัดแปลงที่มั่นตั้งรับ
จาก
และการวางเครื่องกีดขวาง
แนวกับขบวนเป็นต้นไปผบหมู่จะเคลื่อนที่ตาม
สิ่งที่อันตรายต่อฝ่ายเราที่ควรทราบ
ชุดตีกอ
ข้าศึก
เมื่อยึดที่หมายได้ผบหมู่จะ
รับคล่องตัวลวงให้ฝ่ายเราเข้าตีแล้วใช้กำลังเคลื่อนที่เร็ว
อยู่ท่ามกลาง ชุดตีกอรับขอ
หน่วยราบยานเกราะและหน่วยรถถัง
ในระหว่างการเข้าตีถ้าหากผบหมู่ไม่สามารถสั่งการได้ให้
เข้า ปฏิบัติแตกหักต่อหน่วยดำเนินกลยุทธ์ฝ่ายเรา
หัวหน้าชุด และหัวหน้าชุดขอ
สอง
หลัง
กำลังฝ่ายเราภารกิจและเจตนารมณ์
ตามลำดับ การสื่อสาร
หน่วยเหนือสองระดับ
ระหว่างการเคลื่อนที่
ร้อยอวบที่หนึ่งเข้าตีใน
การสื่อสารทั้งหลัก
สองศูนย์ศูนย์สามศูนย์ศูนย์
ทางสาย
ตุลาคมหกหก
รองพลสาร
เพื่อยึดครองพื้นที่บริเวณบ้านเขาดินเพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูลในการขยายผลของการรุกของพื้นที่พัน
หลังจากเริ่มปะทะ หลักทั้ง รองพลสาร
รชกที่หนึ่ง
ความถี่ วิทยุ
หมวดปืนเล็กที่หนึ่งร้อยอวบที่หนึ่งเข้าตีใน
หลัก สี่เก้าศูนย์ศูนย์ความถี่รองห้าสอง
สองศูนย์ศูนย์สามศูนย์ศูนย์ตุลาคมหกหก
คำสั่งเปลี่ยน
เพื่อยึดครองพื้นที่บริเวณบ้านเขาดิน
ความถี่รองใช้ ยกล้อ
เพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูลในการขยายผลการรุกของพันรชกที่หนึ่ง
นาเรียกขาน
สองหมวดปืนเล็กที่หนึ่งร้อยอวบที่หนึ่งเข้าตีในสองศูนย์ศูนย์สามศูนย์ศูนย์ตุลาคมเพื่อ
ผบหมู่ที่หนึ่งใช้แม่ทัพ รองผบหมวด ใช้ขุนซือ
ยึดครองพื้นที่บริเวณบ้านเขาดินเพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูล
ผบหมู่ปืนกลใช้เกาทัน
สองภารกิจหน่วยข้างเคียง
ผบหมู่ปืนเล็กที่หนึ่งใช้ขุนศึกขุนหนึ่งผบ
หมู่ปืนเล็กที่สองเป็นความ ส่วนปฏิบัติแตกหักของหมวดปืนเล็กที่หนึ่ง
ผบหมู่ปืนเล็กที่สองใช้ขุนศึกขุนโท
ในการตะลุมบอลเข้าตะลุมบอลที่หมายกอ
ผบหมู่ปืนเล็กที่สาม ใช้ขุนศึกขุนสาม
ที่หมายกอร่วมกับหมู่ปืนเล็กที่หนึ่ง
สัญญาณบอกฝ่าย
ในสองศูนย์ศูนย์สามศูนย์ศูนย์ตุลาคมเอาชนะการตั้งรับของข้าศึกบริเวณบ้านเขาดิน
สัญลักษณ์ท่ายืนหยัดสีเขียวอ่อน พายรอบแถวซ้าย เป็นสัญญาณขามจากการตอบขามทอง
พิกัด คิว อาร์หนึ่งเก้าสี่เก้าเก้าหกเพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูลในการขยายผลการรุกของพันรชกที่หนึ่ง
สัญญาณขาวความเร็วต่อประมาณ สัญญาณ ฉากยืนใช้พูดแดงหนึ่งต้นแจ้งทางวิทยุ
ขอ หมู่ปืนเล็กที่สาม
สัญญาณเข้าตกลงใช้เขียวหนึ่งช่อ
เป็นความส่วนปฏิบัติเพื่อสภาวะเกื้อกูลของหมู่ปืนเล็กที่หนึ่ง
ยาวหนึ่งครั้ง
ให้ระวังป้องกันทางปีกเหนือแก่หมู่ปืนเล็ก
สัญญาณยึดที่หมายได้
บริเวณพิกัดหนึ่งเก้า
ใช้
คิว อาร์ หนึ่งแปด
นกหวีดยาวสามครั้ง
หกเก้าเก้าห้า ในสองศูนย์สามศูนย์ศูนย์ตุลาคมหกหกเพื่อให้หมู่ปืนกลสามารถสนับสนุนการเข้าตะลุมบอลของหมู่ปืนเล็กที่หนึ่งและสองได้อย่างมีประสิทธิภาพ
กำลังพลใด แสดงใน สามารถสอบถามได้ ใน การมี
ค หมู่ปืนกลเป็นฟัน ส่วนปฏิบัติเพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูลของ
เอ้ย
หมวดปืนเล็กที่หนึ่งจัดตั้งฐานยิงให้สนับสนุนแก่หมู่ปืนเล็กที่หนึ่ง
ไอ้นับกูกูถ่ายเนี่ยคนที่สั่ง
และ สองในการเข้าตะลุมบอล ที่หมายกบริเวณพิกัด
เออฟังให้ดิกูเกิลอ่ะ ฟังด้วยกูเกิล
คิวอาร์ หนึ่งแปด
ฟังด้วย
หกเก้าเก้าสี่ ใน สองศูนย์ศูนย์สามศูนย์ศูนย์ตุลาคม
ฟังเพลงว่ากูเกิลไม่เหรอ
หกหก เพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูลต่อการปฏิบัติของ ส่วนปฏิบัติแตกหักของหมวดปืนเล็กที่หนึ่ง ในการเข้ายึดที่หมายก ยอ หน่วยแยกและหน่วยสมทบ ไม่มี ภารกิจหมู่ปืนเล็กที่หนึ่งเข้าตีหมายใน เข้าตีที่หมายในกบริเวณ สองศูนย์ศูนย์สามศูนย์ศูนย์ ตุลาคม หกหก เพื่อเอาชนะการตั้งรับของข้าศึกและยึดครองพื้นที่บริเวณบ้านเขาดินพิกัด คิว อาร์ หนึ่งเก้าสี่เก้าเก้าหก สร้างสภาวะเกื้อกูลในการขยายผลการรุกของพันรชกที่หนึ่ง ต่อไปความคิดในการแรดหมู่ปืนเล็กที่หนึ่งเข้าตะลุมบอลที่หมายก โดยเป็นส่วนหนึ่งของหมู่ปืนเล็กที่หนึ่งเป็นส่วนดำเนินกลยุทธ์ของการโจมตีโอบเข้าตะลุมบอลที่หมายก จากทิศใต้ กับหมู่ปืนเล็กที่สองโดยอยู่ทางปีกซ้ายเจตนารมณ์ของผู้บังคับบัญชาความมุ่งหมายในการปฏิบัติเอาชนะ การตั้งรับของข้าศึก สองกิจสำคัญเข้าตะลุมบอลก่อนที่หมายก ผลลัพธ์สุดท้ายที่ต้องการ ต่อข้าศึกเอาชนะและผลักดันข้าศึกออกจาก ที่หมายได้ ต่อที่หมายสามารถยึดครองที่หมายได้ก่อน สิบหกศูนย์ศูนย์ ตุลาคม หก หกหก ต่อฝ่ายเราไม่มีการสูญเสียจากการยิงฝ่ายเดียวกัน กำลังพลและยุทโธปกรณ์ของเราสูญเสีย ไม่เกินกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อพลเรือนไม่สร้างความเสียหายและสร้างความขัดแย้ง และการปฏิบัติที่ไม่จำเป็น สอง หน่วยดำเนินกลยุทธ์ สอง กลยุทธ์แบ่งการปฏิบัติออกเป็นสี่ขั้นตอน หนึ่ง การวางแผนและเตรียมการเริ่มเมื่อผู้บังคับหมู่รับคำสั่งจากผบ.หมวดเสร็จแล้ว สิ้นสุดเมื่อหมู่ปืนเล็กเตรียมเคลื่อนย้ายผ่านจุดออกตี บริเวณนี้จุดออกตี การเคลื่อนที่เริ่มต้นเมื่อเคลื่อนย้ายออกจุดออกตีสิ้นสุดเมื่อปรับรูปขบวนเสร็จแล้ว บริเวณปรับรูปขบวน สอง ขั้นปฏิบัติหน้าที่หมายเมื่อเริ่มต้นปรับรูปขบวนเสร็จแล้วสิ้นสุดเมื่อยึดที่หมายได้ ขั้นการเสริมความมั่นคงและจัดระเบียบใหม่ เริ่มต้นเมื่อยึดพื้นที่หมายได้สิ้นสุดเมื่อผู้บังคับหมู่รายงานผลการปฏิบัติให้กับผบ.หมวดเสร็จแล้ว ก็การวางแผนและการเตรียมการ หลังจากการออกคำสั่งยุทธการหมู่ปืนเล็กที่หนึ่งซักซ้อมการปฏิบัติหน้าที่หมายของหมู่ ตรวจสภาพความพร้อมรบหมู่และซักซ้อมร่วมกับหมู่ปืนเล็ก ขอขั้นการเคลื่อนที่หมู่ปืนเล็กที่หนึ่ง เคลื่อนที่ออกจากจุดออกตีเวลานอเป็นส่วนหนึ่งของหมู่ปืนเล็กที่หนึ่งโดยรับผิดชอบเป็นหมู่นำโดยรูปขบวนหมู่แถวตอนเรียงหนึ่ง เทคนิคการเคลื่อนที่ แบบเดินทางเมื่อเคลื่อนที่ถึงแยกหมู่ติดตั้งการติดต่อสื่อสารทางสายกับ บก.หมวดเคลื่อนที่ไปยังแนวปรับรูปขบวนวางกำลังเป็นหมู่หน้ากระดาน ชุดยิงกอปีกซ้ายชุดยิงขอปีกขวา ขั้นการปฏิบัติหน้าที่หมายหลังจากที่วกปิดฉากการยิงเมื่อได้รับสัญญาณลูกสีแดง เปิดอาวุธทุกชนิดจากการยิงด้วยอัตราเร็วสูงสุด ไปยังที่หมายกเป็นเวลาหนึ่งนาทีจากนั้นเปลี่ยนซองกระสุนและก็ติดดาบปลายปืน เมื่อได้รับสัญญาณลูกสีเขียวเข้าตะลุมบอลที่หมายร่วมกับ ปลที่สอง วางกำลังเสริมความมั่นคงแนวจำกัดการรุกและ แต่ละชุดยิง จัดกำลังพลเข้าตรวจ และการจัดระเบียบใหม่ สามารถเข้ายึดที่หมายได้ วางกำลังเสริมความมั่นคงโดยใช้ชุดยิงกออยู่ทางปีกซ้าย ปีกซ้ายและชุดยิงขออยู่ทางปีกขวาหัวหน้าชุดสำรวจสถานภาพกำลังพลยุทโธปกรณ์แจ้งให้ผู้บังคับหมู่ทราบ ดำเนินการปฐมพยาบาลเฉลี่ยกระสุนหากมีการสูญเสียกำจัดกำลังพล จัดกำลังพลของชุดยิงไปปฏิบัติหน้าที่ทดแทนและการส่งกลับสายแพทย์หากจำเป็น การยิงหัวปืนคอหกสิบร้อยอวบ ที่หนึ่งยิงสนับสนุนขั้นตอนปฏิบัติดังนี้หนึ่งขั้นตอนการเคลื่อนที่ความเร่งด่วนในการยิงสนับสนุนเมื่อร้องขอให้หมู่ปืนเล็กที่หนึ่ง สองหมู่ปืนกลและหมู่ปืนเล็กที่สามตามลำดับ ขั้นตอนการปฏิบัติหน้าที่หมาย ยิงสนับสนุนกระสุนส่องสว่าง เหนือที่หมายกพิกัด คิว อาร์ หนึ่งเก้าศูนย์เก้าเก้าห้า นบวกสองชั่วโมง หรือเมื่อปรับรูปขบวนของฝ่ายเราถูกตรวจพบโดยข้าศึกยิงสนับสนุน เพื่อข่มทำลายเป้าหมายตามร้องขอความเร่งด่วนในการยิงสนับสนุนเมื่อ ร้องขอให้กับหมู่ปืนเล็กที่หนึ่ง สองหมู่ปืนกลและหมู่ปืนเล็กที่สามตามลำดับ ขั้นการเสริมความมั่นคงและการจัดระเบียบใหม่ความเร่งด่วนในการยิงสนับสนุนเมื่อ ร้องขอให้หมู่ปืนเล็ก ที่หนึ่งและสองหมู่ปืนกลและหมู่ปืนเล็กที่สามตามลำดับ ภารกิจหน่วยรองหัวหน้าชุดยิงควบคุมการเคลื่อนที่และการยิงให้เป็นไปตามลำดับของตามคำสั่งผู้บังคับหมู่ พลยิงปืนเล็กกลยิงต่อเป้าหมายฐานราบเป็นกลุ่มก้อนยานพาหนะไม่หุ้มเกราะ สามพลยิง คอสี่สิบ มิลลิเมตรยิงทำลายข้าศึกในที่อับกระสุนยานพาหนะและให้การสนับสนุนกระสุนควัน สี่ พลปืนเล็กหนึ่งให้การยิงแม่นยำต่อเป้าหมายเป็นบุคคลปฏิบัติหน้าที่ตรวจค้นและคุมเชลยศึก เมื่อสามารถยึดที่หมายได้ห้าพลปืนเล็กสอง ให้การยิงแม่นยำ ต่อเป้าหมายเป็นบุคคลปฏิบัติหน้าที่ตรวจค้น และจับกุมเชลยเมื่อเข้ายึดที่หมายได้และพร้อมปฏิบัติหน้าที่แทนตำแหน่งอื่นๆ หากเกิดการสูญเสีย พอคำแนะนำในการประสานงานลำดับเวลาผ่านจุดออกตี เวลา ยี่สิบ ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์ ตุลาคมหกผ่านจุดแยกหมู่ไม่ช้ากว่านหนึ่งบวกชั่วโมงปรับรูปขบวนเสร็จแล้วไม่ช้ากว่านนบวกสองชั่วโมง ยึดที่หมายได้ไม่ช้ากว่านบวกสามชั่วโมง ความต้องการหัวข้อข่าวสารสำคัญยิ่งของผู้บังคับบัญชา ก็ความต้องการของหัวข้อข่าวสารสำคัญทุกอย่างที่อาจส่งผลต่อภารกิจเช่นแผนที่แผ่นบริวารเอกสารคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ ข่าวสารเกี่ยวของเราที่ควรทราบ ไม่มีข่าวสารของเราที่ควรต้องการปกปิดไม่มีมาตรการควบคุมจุดออกตีอยู่บริเวณบ้านหนองสองห้อง พิกัด คิว อาร์ หนึ่งแปดห้าเก้าแปดสาม จุดแยกหมู่อยู่บริเวณถนนในภูมิประเทศพิกัด คิว อาร์ หนึ่งแปดเจ็ดเก้าเก้าเก้า สอง แนวปรับรูปขบวนอยู่บริเวณถนนบริเวณภูมิประเทศในด้านหน้าที่หมายทางทิศใต้ สองร้อย เมตร
ไม่กดชาร์จดิแบตเหลือแปด
แนวจำกัดการรุกบริเวณด้านหลังที่หมายทางทิศเหนือ สามสิบห้า เมตร แนวโอนการรุกคือแนวจำกัดการรุกคือบริเวณนี้ สอง กฎการปะทะใช้กำลังในการปะทะให้น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นต่อ การบรรลุภารกิจ หลีกเลี่ยงการทำลายสิ่งปลูกสร้างหรือความบาดเจ็บให้กับ พลเรือนในพื้นที่ สาวทั่วไป ขบวนการ ขบวนสัมภาระรบของกองร้อยอยู่บริเวณบ้านหนองสองห้องพิกัด คิว อาร์ หนึ่งแปดสามเก้า เจ็ดแปด บริเวณนี้ ตำบลรวมผู้บาดเจ็บบริเวณบ้านหนองสองห้องพิกัด คิว อาร์ หนึ่งแปดห้าเก้าเจ็ดแปด คือบริเวณนี้
มีกำลังพลใดๆสงสัยในข้อใดสามารถสอบถามผมได้ในเวลานี้
ยุทธภัณฑ์และบริการสิ่งอุปกรณ์สปหนึ่งตามรบจร้อยอบที่หนึ่งสบห้าตามอัตรากระสุนมูลฐานการขนส่งร้อยอบที่หนึ่งได้รับ รยบสองหนึ่งทับสอง ตันสองคันใช้เป็นรถกระสุนและรถครัวอย่างละหนึ่งคันบริการไม่มีการซ่อมบำรุงไม่มี คอการส่งกลับสายแพทย์การส่งกลับสายแพทย์ใช้พื้นดินเป็นหลักและหากฉุกเฉินให้ใช้ทางอากาศ กำลังพล ทุกนายรักษายอดกำลังพลเกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราเดิม รายงานสถานภาพกำลังพลประจำวันไม่เกิน สิบแปดศูนย์ศูนย์ การทดแทนกำลังพล กระทำหลังจากการยึดที่หมายได้ สี่ การจับกุมเชลยศึกปฏิบัติตามหลัก ห้า เอส ค้นแยกเงียบเร็วพิทักษ์ การส่งกลับเชลยศึกโดยใช้วิธีเดินเท้าตำบลรวมเชลยของกองร้อย ก่อนยึดที่หมายได้อยู่บริเวณบ้านหนองสองห้องพิกัด คิว อาร์ หนึ่งแปดเก้าเก้าแปดห้า หลังยึดที่หมายได้ อยู่บริเวณบ้านเขาดินพิกัดหนึ่ง คิว อาร์ หนึ่งเก้าสี่เก้าเก้าห้า กิจการพลเรือนห้ามทำลายพืชไร่หรือรื้อถอนทรัพย์สินของราษฎร การอพยพประชาชนให้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่พลเรือน ชอเบตเตเล็ดหากจำเป็นต้องทิ้งอาวุธ ประจำหน่วยทุกชนิดให้ฝ่ายเราทำลายจนไม่สามารถนำไปใช้ต่อได้ ด้วยวิธีตาม ความเหมาะสมตามสถานการณ์ ห้า การบังคับบัญชาและการสื่อสาร การบังคับบัญชาเมื่อผ่านจุดออกตีไปแล้วผู้บังคับหมู่จะเคลื่อนที่ตามชุดยิงกอ จากแนวรับจากแนวปรับรูปขบวนเป็นต้นไป ผู้บังคับหมู่จะเคลื่อนที่ตามชุดยิงกอเมื่อยึดที่หมายได้ผู้บังคับหมู่จะอยู่แยกกลางชุดยิงกอและขอ ในระหว่างการเข้าตีหากผู้บังคับหมู่ไม่สามารถสั่งการได้หัวหน้าชุดยิง ก็หัวหน้าชุดยิงขอสามารถสั่งการแทนตามลำดับ การสื่อสารระหว่างเคลื่อนที่หลักทางสายรองคนนำสาร หลังจากเริ่มปะทะหลักทางวิทยุรองคนนำสาร ความถี่วิทยุหลัก สี่พันเก้าร้อย ความถี่รอง สิบ ห้าพันสองร้อย คำสั่งเปลี่ยนขึ้นความถี่รองใช้ยกล้อ น้ำเรียกขาน ผู้บังคับหมวดปืนเล็กที่หนึ่งใช้นามเรียกขานว่าแม่ทัพรองผู้บังคับหมวดใช้กุนซือ รองผบหมู่ปืนเล็ก แก้ไขรองผบหมู่ปืนกลใช้เกาทันผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่หนึ่งใช้ขุนศึกศูนย์หนึ่งผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่สองใช้ขุนศึกศูนย์โท ผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่สามใช้ขุนศึกศูนย์สาม สัญญาณบอกฝ่าย สัญลักษณ์ผ้าสี่เหลี่ยมเขียวอ่อนพันรอบแขนซ้าย เสียงสัญญาณถามจากดาวตอบอามทองทัศนสัญญาณ ถามความริ่งตอบหยุดนิ่ง สัญญาณเคลื่อนที่ฉากการยิงใช้พลุแดงหนึ่งช่อหรือแจ้งทางวิทยุ สัญญาณเข้าตะลุมบอลใช้พลุสีเขียวหนึ่งช่อหรือนกหวีดยาวหนึ่งครั้ง สัญญาณยศที่หมายใช้นกหวีดสามครั้ง ใช้นกหวีดยาวสามครั้ง กำลังพลนายใดสงสัยสามารถสอบถามได้หากไม่มีขณะนี้เวลา สิบหกศูนย์ศูนย์ ของวันที่ สิบเก้า ตุลาคม คศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ